เรือจมแล้วเร็วดิเรือจมแล้วเร็ว เร็วดิเรือจมเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่เรือเราลำนี้
ช่างเบิ้มกับโนเกียจะเลือกแผ่นป้ายไหนดี
ให้เกียร์เลือกให้เกียร์เลือกให้เกียร์เลือก
เอาดอกฟ้าหรือว่าเอา TOTAL เลือกดีๆนะ
เอา total
TOTAL นะครับนั่นก็คือ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการน้องฟ้า
ฟ้ากับช่าง
เอาใหม่ให้เราเกี่ยวหมดยินดีต้อน สวัสดีครั
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
บ
ดอกฟ้ากับช่าง
ดอกฟ้ากับช่างเบิ้ม
และตอนนี้เราอยู่กันที่
เขื่อนแม่งัด
จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เป็นคนพื้นที่เหรอหรือไง
วันนี้
เป็นคนพื้นที่เหรอ
มีเป็นคนทุกที่
หรอ
อ๋อ
อ๋อ
บางพื้นที่ก็ไม่ใช่
วันนี้เรามาทำอะไรดีกว่า
เรามาพักผ่อนหลังจากที่แบบพวกเราทำงานกันแบบก็หนักหน่วงอยู่นะ
หนักหน่วง
ใช่บอกเลยว่าต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามผลงานของพวกเรา
ใช่ ใช่แล้ว
ใช่
นอกจากที่เรามาเที่ยวแล้วเราก็ยังจะมีความสนุกแล้วก็สาระมาให้ทุกคนได้รับชมเหมือนเดิมเลยค่ะ
วันนี้ได้ข่าวว่าเราจะมาเล่นเกมกัน
เป็นกรรมการได้ไหมอ่ะไม่เล่นด้วย
ทำไมพี่ต้องเป็นกรรมการอ่ะ
ทำไม อ่ะ
พี่ไว้หน้าไม่เป็นนะฮะ
โอ้พี่ เล่นเลย เอ้า
ไอ้เหี้ย
ว่ายน้ำเป็นปะเนี่ย
กูยังไม่เป็น
ไหวนะ
แต่เราลอยได้อยู่นานมากเลยนะ
เฮ้ยกูมีห่วงยาง
ไหวนะ
วันนี้เรามี
อะไร
เกมมาเล่นกันเรามีเกม
อ่า
ทำไมกูเปียกก่อน
ทำไมเดทแอร์
ผิดพลาดทางเทคนิค
เหี้ย
ไม่ต้องไปบีบไม่ต้องไปบีบเดี๋ยวไงก็ต้องเปียก
คือพวกเราไม่ได้ เตรียมใจ
จริงป่ะ
เปียกจริงๆ
ไม่ตั้งใจอ่ะ
เราจะเล่นเกมกันนะ
อ่า
ไหนๆเราก็มาพักผ่อนแล้วเรามาสนุกหน่อยมี
ครับผม
ค่ะ
เกมกิจกรรมสนุกทีนี้เราก็จะมาแบ่งทีมกัน
สองทีมไหม
สองทีมใช่
พี่จะเป็นกรรมการให้
อยากอยู่ทีมใคร
เบิ้งมันคู่กับดอกฟ้าอยู่แล้วป่ะ
แล้วผมอ่ะ
แล้ว
เรื่องของมึง
เอาผมช่างที่ผมก็ต้องอยู่คนเดียวดิงั้นผมอยู่กับพี่ฟอร์ดก็ได้
ไม่คู่พี่ไม่คู่พี่ไม่
เอาไงพี่ฟอร์ดเอาไง
ทำไมอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่
ทำไม
พี่
เดี๋ยวพี่มีเซอร์ไพรส์ให้เซอร์ไพรส์ไม่เหงา
ไม่แล้วพี่จะทำอะไรอ่ะ
ช่างพีทไม่เหงาไหม
เดี๋ยวบอกพี่จ้างเด็กเอ็นนะ
เฮ้ย
เฮ้ ย
พี่จะเป็นกรรมการให้
บ้า
อ๋อมีกรรมการ
อ๋อ เดี๋ยวเด็กเอ็นสวยเปล่า
ช่างพีทไม่เหงาเลยไม่เหงาเลย
เด็กเอ็นสวยเปล่า
โอ้ย ผมชอบ
ต้องมาแข่งต้องมา
ไม่กับโนเกียกันไหนสวยกว่ากัน
เดี๋ยวเราขอดูก่อนหน้าเหมือนกันสวยเหมือนกันเลย
เฮ้ย
จริงดิ
อย่าบอกว่ามีแฝดเฮ้ยเกียร์มีแฝดเหรอ
จริง มีเป็นน้องสาวหรือเปล่า
ไม่มี
มีเปล่า
ใคร
เออ
เอามาดิเอามา
มาเข้ามาเลย
อ๋อเรียนเชิญครับ
ไปอยู่กัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทางนี้ นี่
เนี่ย
โทษนะ ใครคนนำ ใครคนนำโทษนะอัปเดตหน้าด้วย คือแบบ มัน gen ไหนแล้วอีนี่ gen ไหนแล้ว
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
นี่โนเกียปัจจุบันนี่อะไร นะ
เซินเจิ้นไง
อะไรนะ
เจนเองเจนเอง
สนเจิ้น
ใช่
คุณเป็นใครคุณเป็นใครคุณมาปลอมได้ไง
อันแมสโนเกียเซินเจิ้น
ถอดหน้ากากครับ
โอ้
สวยไหมคะ
เฮ้ย ไม่ใช่
นี่ก็คือพี่ทีมกราฟิกนะคะ ชื่อพี่อิ๋วค่ะ ซึ่งจะอยู่กับพี่ซีดนะคะ
เดี๋ยวสองคนมันน้อยไป
เอาเหรอพี่
มันไม่สนุกเดี๋ยวมีทีมงานของโตโต้อีก2คน จะได้อยู่ฝั่งละทีมละ3คนเป็น2ทีมเราจะมีเกมให้เล่น3เกมเกมแรกจะเป็นมวยทะเลครับ เกมที่2ก็จะพายเรือคายักแข่งกัน ที่3ก็เป็น
surfboard
surfboard มี3เกมให้เล่น
ได้
ทีมแพ้มีบทลงโทษให้ตื่นเต้นว่าทีมแพ้ต้องโดนทำโทษอะไร
โอเคแต่ที่แน่ๆเราจะไม่แพ้แน่นอน
เธอจะต้องชนะ
อย่ายอมนี่เราอย่ายอม แอนพุงไปแอนพุงเข้าไป
ทีมของเราอ่ะพี่เบิ้มไม่ต้องวัดจากพละกำลัง เราวัดจากขนาด
โนเกียทีมไหน
ตัวหรือว่าอะไร เลือกลำตัว
ขา ชื่ออะไรคะ
ชื่อกอล์ฟครับ
พี่ก๊อฟ
พี่บิวครับ
พี่บิวค่ะเลือกพี่ก๊อฟหรือพี่บิวดีเรา
ว่าใครอ่ะ
เอาใครก็ได้
พี่ก๊อฟอ่ะ
โอเคเราเลือกพี่ก๊อฟค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ทีมแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ฟอร์ด
ได้เดี๋ยวเกมแรกเราก็ไปเล่นมวยทะเลกันเลย
อ่าฮะ
ไปยัง
พร้อมมากสู้
ไป
สนับสนุนรายการโดย TOTAL เครื่องมือช่างคุณภาพ มีจำหน่ายไปทั่วโลกมากกว่า 180 ประเทศ KANTO เครื่องมือช่างและเครื่องมือเกษตร อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า 40 ปีจอแม็กเลื่อยยนต์ถูกกฎหมาย เครื่องยนต์แรงต่อเนื่อง
เอาละครับเรามาอยู่กันที่มวยทะเลนะครับเกมแข่งขันนะครับ ปวดขี้ใช่ไหมครับ
โทษนะคะทีมนั้นยืนแล้วเหรอคะ
ทีมนั้นยืนแล้ว มีการเย้ยกันด้วยนะครับเนี่ย
ยืนแล้วค่ะยืนแล้วค่ะได้แค่นี้
โอ้อย่าเยอะกันนานกูเจ็บดาก
ครับแล้ววันนี้ที่ผมช่างฟอร์ดถือมานะครับตัวนี้คือปั๊มอัดฉีด KANTO DC 18 โวลต์นะครับรุ่น Smart 20 นะครับตัวนี้ 35 บาร์ถึง 50 บาร์นะครับตัวนี้ใช้งานได้ง่ายเลยครับสายก็จะมีสายมาเนี่ยสามารถเราจุ่มกับคลองกับบ่อหรือว่าแหล่งภาชนะที่มีใส่น้ำได้เลยนะครับตัวนี้คือมาเอามาเนี่ยคือเอามาแกล้งนะครับมาฉีดโฟมฉีดใส่ให้แบบว่าแกล้งให้มันลื่น
มันก็ลื่นนะดิ
มันก็ลื่นเลยเราก็จุ่มไปอย่างนี้เลยแล้วพี่กด เนี่ยแล้วก็กดปืน
โอ้ ยอมแล้วครับ
อันนี้มีสองระดับนะครับปรับเร็วกับแรง
ลงแล้วครับ
อันนี้คือ
low กับ high นี่คือแชมพู
โอ้
สระผมไม่สระผมได้นะ
หอมอ่ะ
กติกาเราคือการผลักนะครับ การผลักได้ดึงได้ห้ามต่อยแล้วยังห้ามกัดหูนะ กัดหูไม่ได้นะ
ไม่ใช่ไม้ไทสันครับ
โทษนะคะไม่กัดหูแต่กัดอย่างอื่นได้ไหมคะ
ได้ครับ
กัดอะไรเหรอ
กัดขา
กัดขา
เอาเลยเว้ยเอาเลยแค่เริ่มก็จะไปแล้วเว้ย
เอาครับเริ่มยัง
เอาดิ
1 2 3เลยครับ
เร็ว
ยะ
ตีมัน
ลงไป
เร็วเร็วเอาให้ลงเอาให้ลงเอาให้ลง
อันนี้ตกทั้งคู่นะครับตกทั้งคู่ คู่ที่สองคู่ที่สอง
สู้เขาพี่ก๊อฟสู้เขา
เสมอ
ก๊อฟสู้สู้
เสมอนะเราแข่ง
สู้
1 ใน 3
เออลง
เกียร์สู้เขาเกียร์สู้เขา
เป็นผู้ชายต้องลงไป
ยอมตกยอมตก
ไม่ได้ไม่ได้กลัว
ยอม เอาให้เกียร์ผลักเลย
ไม่ออกมา
นี่พี่โกงให้แล้ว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 
สไลด์ไม่ได้
ติดไปไม่ได้เลื่อนยังเลื่อนยังเลื่อนยัง เลื่อนยัง
กระโดดกระโดด
อะไรตกน้ำอ่ะ อะไรตกน้ำอ่ะ
ดูดิเดี๋ยวว่า
ผู้ชนะคือทีมของ
โนเกีย
โนเกียครับกับช่างเบิ้มครับ
เดี๋ยว
จะลงยังไงอ่ะลงน้ำมาลง
ถอยหลังถอยหลังลงเลย
ลงนั่นแหละ
ถ้าไม่ลงน้ำอ่ะ
อันนี้เปลี่ยนได้เปลี่ยนหัวได้ โอเค นี่เป็นหัวฉีด
นี่มันดอกแก้ว
ทำไมเล่นนิดเดียวมันเหนื่อยจังเลยวะ
หัวตัวนี้จะปรับได้สองแบบนะครับหัวตรงกับหัวบานนะครับ แล้วตัวนี้มีเพิ่ม low กับ high ถ้ากดเนี่ย low ถ้ากด H นี่ high เพิ่มความแรง
ไม่เป็นไร
ตกเลย
ดึงเข้า
ไม่เป็นไร ไม่ไปให้กำลังใจตรงนู้น
ฮะ
โนเกียหายไปไหนแล้ว
เอ้าเกียร์ไปไหนแล้ว
โดดลงไปทำไมอ่ะ
ไอ้พี่ซี ไอ้แล้ว
ไอ้หนูโดดลงไปทำไม
จับไปอาจจะจับยิง
เกมที่หนึ่งนะครับคือเกมขี่ม้าข้ามเมืองเอาไม่ใช่มวยทะเลครับมวยทะเล
ไม่ได้ลงน้ำที่มุกเยอะเหลือเกินนะ
ผู้ชนะคือช่างเบิ้มนะครับกับโนเกียครับ
<laughs>
ไปหนึ่งคะแนครับเดี๋ยวเหลืออีกสองเกมจะเจอกันเลยครับ
สนับสนุนรายการโดย d a w Korea Technology Power Your Skill DERA ผู้นำทางด้านเครื่องมือช่าง และเครื่องมือลม ซินเก้ ปั๊มน้ำคุณภาพ ขดลวดทองแดงแท้ รับประกันคุณภาพ 1 ปี
ครับเกมที่2นะครับเราจะมาแข่งขันละพายเรือพายยักษ์กันนะครับจะพายไป1รอบนะครับพายไปแล้วก็วนกลับนะครับทั้งสองทีมพร้อมหรือยังครับ พร้อมยัง
พร้อม
กติกาของเรานะครับคือพายเรือไปถึงกระถางต้นไม้2ต้นนึงนะครับแล้วก็วนกลับมาครับ1รอบครับใครมาถึงก่อนหรือว่าทำเวลาได้ดีก่อนมาถึงนี่ก่อนเป็นผู้ชนะเลยนะครับ
เรือจมแล้วเร็วดิเรือจมแล้วเร็ว เร็วดิเรือจมเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่เรือเรา เรือแข่งแล้วครับชนะแล้ว พี่ถ่ายน้ำหนักไว้อยู่คนดิพี่เจอยู่กลางน้ำหนักไว้สมดุลกัน
พร้อมนะครับเข้าที่ ระวัง ไปครับ
เลย
ไปไม่ต้องกลัวหมุน
หมุน
เอาทีมฝั่งนี้ถึงแล้วเนี่ยทีมฝั่งนี้ถึงแล้วเนี่ย เอานี่พายพร้อมกันเลยเดี๋ยวพายพร้อมกันเลยนี่พายพร้อมกันเลยซ้ายขวาเลย ทีมที่เข้ามาแล้วนะครับคือของทีมช่างเบิ้มกับโนเกียนะครับ เข้ามาเป็นอันดับที่1
โ
ได้ที่โลอีกแล้ว
สนับสนุนรายการโดย เครื่องยนต์ปั่นไฟคุณภาพจูปิเตอร์ เคนโด ตู้เชื่อมรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย กันน้ำ กันฝุ่น กันไฟตก TOPSUN เครื่องมือเกษตร ทั้งเลื่อยยนต์ รถพรวนดิน รถตัดหญ้าแบบขับ
เราก็ได้ทีมที่ชนะแล้วนะครับ ก็ได้แก่ของทีมช่างอะไรนะช่างเบิ้มกับโนเกียครับผม ชนะ2ใน3เกมนะครับเกมที่3ไม่ต้องแข่งเราจะมีอะไรถากถางเขาไหม
เอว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 
เขาไปที่ แล้วผมก็มีเกมวัดดวงนะครับผู้ชนะจะได้เลือกแผ่นป้ายของ TOTAL กับดอกฟ้ากับช่างเบิ้มนะครับแต่ผู้แพ้ไม่ให้เลือกนะไม่มีสิทธิ์
แกไม่มีสิทธิ์
เพราะคุณเป็นผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์เลือก
เอวเอว
ช่างเบิ้มกับโนเกียจะเลือกแผ่นป้ายไหนดี
ให้เกียร์เลือก
เอาดอกฟ้าหรือว่าเอา TOTAL เลือกดีๆนะ
เอา TOTAL
TOTAL นะครับนั่นก็คือ
ยังไม่เลือกเลย
อะไรอ่ะ
และให้ผู้ชนะต้องดูเอง
แพ้เป็นพระชนะถูกลงพระ
เราเดี๋ยวเราสองคนจะดูแลตัวเองแล้วกันเนาะ
ใช่ แล้วบทลงโทษคืออะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กัน
แล้วคนแพ้ไม่ได้อะไรเลย
ก็ดูแลตัวเองไงคนแพ้ก็ดูแลตัวเองไง
แล้วเราจะพาไปที่ไอ้ที่จุดลงโทษ
และกิจกรรมของพวกเราค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะทั้งเพจ Facebook ค่ะดอกฟ้ากับช่างเบิ้มและช่อง YouTube Channel ดอกฟ้ากับช่างเบิ้มนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะส่วนวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบาย ทำไมต้องโดนลงโทษด้วยอ่ะ
จับอะไรมาวะ เรียกจับอะไรมาวะ
ผมไม่ต้อง อะไรของเกม
เอ้า